สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแมงกะพรุนผัดน้ำมันงากันค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำลงไปในกระทะเล็กน้อยตามด้วยน้ำมันหอยและน้ำตาลทรายค่ะ ตามต่อด้วยน้ำมันงานะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับแมงกะพรุนผัดน้ำมันงาของเราค่ะ ปรุงรสต่อด้วยโชยุนะคะ เพิ่มความหอมอีกเล็กน้อยนะคะ ด้วยเหล้าจีนค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามต่อด้วยน้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวสักพักให้เนื้อของน้ำเรานะคะ ค่อนข้างที่จะเหนียวข้นนิดนึงค่ะ ชิมรสชาติตามใจชอบเลยนะคะ รสที่ปุ๊กจะทำจะออกเค็มหวานปลายๆนะคะ เพิ่มความหอมด้วยงาคั่วค่ะ ตอนนี้น้ำมันงาของเราก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นดูเหนียวขึ้นหน่อยแล้วนะคะ ก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากพักน้ำมันงาไว้แล้วนะคะ ก็จะมาต้มน้ำค่ะ ให้เดือดแล้วก็จะใส่แมงกะพรุนลงไปลวกนะคะ แมงกะพรุนปุ๊กใช้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ จะใช้เป็นแบบจืดนะคะ จะไม่เค็ม ฉะนั้นก็จะลวกไม่นานค่ะ ลวกแค่ให้เนื้อเขาตึงขึ้นนะคะ ก็พอละค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปพักให้เย็นนะคะ แล้วก็เคล็ดลับเล็กๆนะคะ ทำให้แมงกะพรุนเรายังกรอบเด้งสู้ฟันนะคะ ปุ๊กก็จะนำไปแช่กับน้ำแข็งค่ะ เพื่อเป็นการน็อกเขาไม่ให้เขาสุกไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวมันจะหดลงเยอะนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นพอคำค่ะ พอเสร็จแล้วก็นำมาให้สะเด็ดน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นำมาคลุกเคล้ากับน้ำมันงาที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ และกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดคืออร่อยมากค่ะ เป็นเมนูที่เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ กินเล่นก็ดีค่ะ กินเพลินนะคะ เพราะว่าแมงกะพรุนของเราจะมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็หอมน้ำมันงานะคะ กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดยังไงก็อร่อยค่ะ เมนูนี้ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปกับแมงกะพรุนผัดน้ำมันงานะคะ สวัสดีค่ะ ปิดท้ายโรยงาขาวนิดนึงเพื่อความหอมนะคะ แล้วก็ความสวยงามค่ะ ใครมีผักชีก็กินแก้มคู่กับผักชีก็ได้นะคะ